สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนและยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฝึกนะคะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อสะโพกกัน และยังเป็นการโทนหน้าท้องด้วยหกท่าพาฟิต นอกจากจะทำให้ก้นเด้งแล้วยังได้หน้าท้องที่กระชับอีกด้วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเราจะใช้ Loop Band หรือยางยืดออกกำลังกายนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้คุณสมบัติของมันสามารถคลิกดูได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่มีไม่เป็นไรทำตามได้เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะ
เราจะสวม Loop Band ไว้เหนือเข่า ใครจะใส่กี่เส้นก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลย จากนั้นนอนหงายหลัง จัดท่าให้สะดวก เหยียดแขนตรง ยกสะโพกขึ้นเพื่อปรับท่า ท่าแรก ยกสะโพกขึ้น แยกเข่าออกจากกันพอประมาณ และวางสะโพกลง เราจะทำเซตนี้ทั้งหมด สามสิบ วิ เริ่ม
Don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't.
ท่าต่อไปยกสะโพกค้างไว้ เปิดเข่าเข้าออก เราจะทำทั้งหมด ยี่สิบ วิ เริ่ม
Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't.
ท่าต่อไปยกสะโพกขึ้น แยกขาขวา ตามด้วยขาซ้าย เราจะทำทั้งหมด สามสิบ วิ เริ่ม สามท่าแรกจบไปแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ รู้สึกได้ว่าแก้มก้นกระชับ กล้ามหน้าท้องเกร็งกันไหมเอ่ย ถ้ายังเราจะไปต่อท่าที่สี่กันเลย ท่านี้เบาๆ เราจะนั่งหลังตรง เอนไปข้างหลังเล็กน้อย แยกเข่าออกจากกัน เราจะเปิดเข่าออกกว้าง และกลับเข้ามา ทำพร้อมกัน สามสิบ วิ เริ่ม ท่าต่อไปเราจะยืนสี่ขาเหมือนน้องหมา กางเข่าขวาออกไปเหมือนท่าหมาเยี่ยว ทำ สิบห้า วิ เริ่ม เปลี่ยนเป็นข้างซ้าย ทำ สิบห้า วิเช่นกัน เริ่ม ท่าต่อไปยกเข่าขวาขึ้น เราจะเตะขาไปด้านบน ทำทั้งหมด สิบห้า วิพร้อมกัน เริ่ม เปลี่ยนข้าง เตะขาขึ้น เริ่ม ท่าต่อไป เหยียดขาขวาตรง เราจะเตะขึ้นด้านบน ข้างละ สิบห้า วิพร้อมกัน เริ่ม เปลี่ยนข้าง เหยียดขาซ้ายตรง พร้อมแล้ว เริ่ม ท่าต่อไปลุกขึ้นยืน กางขาออกจากกันพอประมาณ ย่อเข่าเล็กน้อย ให้น้ำหนักตัวลงไปที่ส้นเท้า ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง โดยที่เข่าจะไม่เลยปลายเท้าออกไป ทำพร้อมกัน สี่สิบห้า วิ เริ่ม
Don't, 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 don't stop.
ท่าสุดท้าย ย่อเข่าลง เราจะเดินไปข้างๆ สามสเต็ป ทำพร้อมกัน สี่สิบห้า วิ เริ่ม
Stop.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ หกท่า ห้า นาที แต่จะเบิร์นไปอีกวันสองวันเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆทำเป็นประจำ จะรู้สึกว่าปวดก้นมาก แต่จะกลายเป็นความปวดที่เต็มใจและชินชา และมันจะมาพร้อมกับ ก้นเด้งๆ งามๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ ถูกใจ ฝากกดแชร์ และเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดตาม เพื่อที่จะได้ก้นงามๆ กับการฝึกในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ หก ท่า ห้า นาที ช่วงแรกๆก็จะรู้สึก ปวด ปวด ปวดรวดร้าวไปหมด แต่ถ้าทำเป็นประจำมันจะเกิดเป็นความปวด และชินชาไปในที่สุด
Stop.